ห้ามเปิดไมค์ห้ามเดี๋ยวมันจะไม่อัดนะ เอาล่ะครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กับเพื่อนของเรา แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อเหรอ ผมชื่อสไปร์ครับ
ส่วนผมชื่อแบงค์นะครับตอนนี้เราอัดมา2ช่องนะครับ ไปกดติดตามช่องพงศิมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง tyu10iop ด้วยนะครับ
ถูกเปล่าวะช่องกู โอเคก็เริ่มเลย
อ่านแล้วมันเริ่ม
ชอบเสียงเพลงว่ะ
จริงด้วยจริงด้วยชอบเสียงเพลงชอบเสียงเพลงแล้วอัดคลิปใกล้กันเกินไปเดี๋ยวคลิปมันจะลวนนะครับทุกคน แล้วเลยออกห่างกันมานิดนึง
นิดเดียวอยู่
นิดเดียวจริงๆครับ
วันนี้เราจะมาเล่นโคโนซัฟเฟียกันนะครับ
ค วันนี้ผมเพิ่งมาอัดคลิปกับคนที่อัดคลิปครั้งแรกนะครับ
ผมเพิ่งอัดคลิปครั้งแรกครับ ผมไม่รู้ หาอะไรเลยครับ
ใช่ใช่เพื่อนผมมันไม่รู้หาอะไรเลย แล้วมันไม่รู้ด้วยนะว่าอัดคลิปนานแล้วคลิปมันลงไม่ได้ ถ้ามันอัดนานเกินไป
น่ากี่นาที
โอ้โห เปิดมาเครื่องไปคนแรกเลยครับ
This isn't gonna be a snowball fight.
เสียดายว่ะซื้อปืนไม่ทัน เครื่องแหลกเกินไป มา เครื่องเริ่มมี
เจอตัวครับเจอตัว วันนี้นะครับเราจะไปยิงมันให้ตาย
วันนี้ผมให้เพื่อนผมแบกก่อนแล้วกัน เพราะเครื่องมันแหลก
หัวแตกครับหัวแตก เป็นไงครับผมเล่นเก่งนะครับ
ปืนพกตึงๆครับ มีปืนพกให้ปะ มีปืนอะไรให้สักกระบอกไหม
เฮ้ยดู
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่นะ
โอ้ย ไม่มีปืน
โอ้ย
ขอโทษได้ไหมไม่มีปืน
ไม่นะ
แตกหมดตาลี
ไม่เป็นไรครับ
Right.
ตาแรก ครับ
This is a lesson.
ครับนี่เพิ่งตาแรกนี่เพิ่งตา แรก
And I'm a fast learner.
เราจะมาเล่นปืนเอฟแต่ลากหัวกระสุนกันนะครับ
วัวมาวัวมานะครับตอนนี้ไปวัวมันมาวัวมา
วันนี้นะครับเราจะมา
เอาต่อเอาต่อ
เล่นโคโนซัฟเฟียกันนะครับ
เพื่อนผมมันพูดมากนิดนึงเพราะมันอัดคลิปครั้งแรกมันยังไม่รู้กฎกติกา
ไม่รู้นะ ก็อัดคลิปครั้งแรกนะ ฟังข้อมูลให้ดี
ครับ
ชื่อโอ้ยเก็บเงิน
อันนี้อัดคลิปใกล้แม่ไม่รู้ว่าได้ไงวะ เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนด้วยสภาพอันสูงส่งนะครับ เฮ้ยเฮ้ยศัตรูอยู่นี่ศัตรูอยู่นี่ ผมเป็นครั้งแรกนะผมมาโชว์กากให้เขา เฮ้ยเครื่องกากมันก็ต้องโชว์กากอยู่แล้ว จริงไหม ขนาดเบอร์หนึ่งยังยืนโง่ให้เขายิงเลย
Double kill.
จะไปเหลืออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยให้เพื่อนผมมาดูไอ้เบอร์หนึ่งเล่นนะครับ เอ้ย ผมกำลังดูคนอัดคลิปครั้งแรกอยู่นะ เดี๋ยวผมตัดตอน3-0เลยนะครับ ตาแรกผมแตกครับ ตาแรกผมแตกไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ เฮ้ย เครื่อง ไปทางเครื่องไม่ได้นะเฮ้ย เดี๋ยวผม เฮ้ย เกม crash เกม crash เฮ้ย เกม crash เดี๋ยวอีกรอบ เอาเข้าไปเล่นรอบตัวก่อนนะครับ อันนี้ผมมาเล่นอีกรอบแล้วกัน เมื่อกี้ผมแพ้ เสียดายจังนะ แพ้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 เนาะเนาะเนาะ ไปต่อ เมื่อกี้ไม่ได้แอคนะ เมื่อกี้โชว์แรงเฉยๆ ไปกันต่อในเกมต่อไปเกมสุดท้าย อัดคลิปครับอัดครั้งแรกกด ทีนี้ก็รอ รอจนเสร็จเลย แล้วกดแล้วรอ หลังจากนั้น YouTube มันก็จะส่งนู่นนี่นั่นว่า ส่งว่าเองได้ผู้ติดตาม ส่งว่า เองลงคลิปเสร็จแล้ว
This isn't gonna be a snowball fight.
อุ้ยปืนทันเกือบเป็นมะเร็งเต้านม
Believe me.
L.
กินของมึงเลยเลยสกิบิดีดอมดอมดอมยัดยัด ตานี้เปิดได้สวย ตานี้เปิดได้สวยเลย ลุยลุยลุย ลุยเลยเพื่อน
Skill on cooldown.
Hit him with senses shockwave.
แหลกโคตร เรียกว่าแหลกเล
Help me!
ย
First blood.
แหลกมากโคตร3-0เจอกัน สุดยังครับ มาต่อมาต่อ
Good job.
สองตาอีกสองตามาเลยเลยเลย
Thanks. I kinda snowstormed you. <laughs> Resources here. Thanks.
กินอะไร ลุยลุยลุย ผมจะพยายามตัดเสียงให้ดังที่สุดแล้วกัน อีกสองตาที่โอ้โห เปิดมาผมฆ่าได้แล้วหนึ่งคน เพื่อนจะตึงไปไหนเนี่ย ไม่แบ่งคิวให้เราเลย
Hit him with senses shockwave.
ฆ่าได้ตัวเดียวเอง จะไม่แบ่งคิวให้หรือไง ตัวมันมาจากไหนเยอะแยะ
Help me!
เร็ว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 อันนี้เพื่อนผมมันใส่ sound effect เสียงอะไรก็ไม่รู้เออแตกโอ้ยเล่นกากไปเขาเอ้ย
Double kill.
ลดเสียงหน่อยอัดคลิปไม่ได้
I kinda snowstormed you. <laughs>
ลุยแบบนิกิตอล ไปตอน3-1 3-1นะครับตอนนี้เพื่อนไม่ให้คิวสักคิวเลย
Good job. I kinda snowstormed you. <laughs>
ไอ้ตาสุดท้ายของแท้100 ล้าน% ดูเลยดูเลย ลุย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 ตาสุดท้ายแล้วนะ คลิปไปความที่สุด ไม่จบเกมยังไม่จบเกมนั่นน่ะ
I kinda snowstormed you. <laughs>
ลุยให้เทียบที่สุดชนะแบบนี้ก็ต้อง12ได้โอเคไปหน้าล็อบบี้อ้าว bye bye อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยล่ะ bye bye.